สวัสดีครับ อยู่กับผมตามฟาร์มนะครับ ฟาร์มหมูป่านครพนมนะครับ ก็อยู่ที่อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนะครับ วันนี้จะพามาดูนะครับ เด็กๆคอกใหม่นะครับของฟาร์มเรานะครับเพิ่งคลอดไปเมื่อสามวันที่แล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณสิบตัวนะครับ เดี๋ยวก็คอกนี้มีเผือกด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับนี่ก็มาเยี่ยมชม แม่พันธุ์ดูล็อกเราก่อนนะครับ แล้วก็ แม่พันธุ์ป่านะครับนี่แม่พันธุ์ป่านะครับแต่เป็นแม่พันธุ์สาวอยู่ แม่พันธุ์เผือกนะครับ อันนี้ก็ระยะเวลาประมาณสี่เดือนแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ ยังไม่ถึงกับ ที่จะผสมพันธุ์ได้นะครับ เพราะว่าหมูยังตัวเล็กอยู่นะครับ ก็ให้ตัวใหญ่กว่านี้นะครับ นี่เผือกสองตัวนะครับ ตัวที่คลอดลูกวันนี้ก็เป็นแม่ของเจ้าสองตัวเนี่ยครับ ก็คราวนี้ก็คลอดได้เผือกอีกแล้วนะครับ อ่าเด็กๆส่วนมากตอนนี้ก็วิ่งเล่นนะครับ แล้วก็ นอนนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็พวกนี้พร้อมขายแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีคนมารับซื้อไปทำหมูหันนะครับ เราก็จะชำแหละให้นะครับ ราคาก็ตกอยู่ที่ประมาณตัวละ เก้าร้อย บาทนะครับ เริ่มต้นนะครับ ตัวเล็กนะครับ จนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวใหญ่นะครับ ถ้าใหญ่กว่านั้นก็ขายอยู่แล้ว ก็ราคาก็มาตกลงกันได้ครับผม นะครับ ก็เยอะนะครับ ส่วนตอนนี้ก็มีเด็กๆอยู่ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ตัวนะครับ ที่ อยู่ในคอกนะครับ ที่กำลังขุนอยู่นะครับ ก็ปล่อยให้มันวิ่งเล่นนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะสกปรกหน่อยนะครับ แล้วก็ใครที่เลี้ยงหมูช่วงนี้ก็ระวังนะครับโรคติดต่อนะครับ ช่วงหน้าฝนนะครับ อากาศมันชื้นนะครับ ก็ มีหลายๆโรคนะครับ ที่ เราพบเจอในช่วงนี้นะพบเจอบ่อยนะครับ เพราะว่าหลายอย่างนะครับ ความชื้นบ้างนะครับ ความสะอาดของคอกบ้างครับ ส่วนที่พบส่วนมากอาจจะเป็นพวก โรคหมูกินอาหารไม่เยอะพวกนี้ครับโรคผิวหนังนะครับ หรือก็ โรคท้องเสียของหมูนะครับ ก็นี่นะครับเรามาดู แม่พันธุ์ที่เพิ่งคลอดนะครับ นี่เด็กๆนะครับ ก็กำลังกินนมนะครับของแม่นะครับ ก็ นี่ก็สามวันนะครับ แข็งแรงทุกตัวนะครับ นี่เห็นไหมครับ เผือกนะครับ แม่นี้นะครับออกลูกเผือกมาสองรอบแล้วนะครับ ผมก็จะเก็บไว้นะครับทำพันธุ์ต่อไปนะครับ ก็รอบนี้นะครับก็จะมี เผือกเนี่ยมีตัวผู้สามตัวนะครับ ตัวมีเมียหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอนาคตข้างหน้าผมอาจจะ ขยายพันธุ์นะครับ เพื่อที่จะขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เผือกนะครับ นะครับ ในข้างหน้า ตัวนี้ก็โอเคครับ คอกแรกก็ที่มันคลอดไปนะครับ ประมาณปีนี้นะครับ ที่คลอดไปรอบแรกนะ ก็ได้มา สิบสอง ตัวนะครับ รอบนี้ได้มาอีก สิบ ตัวนะครับ ปีนี้ก็ ยี่สิบสอง ตัวแล้วนะครับ ก็อาจจะคลอดอีกหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวให้ลูกมันออกนมแล้วเราก็ขุนใหม่นะครับ แล้วก็มาผสมพันธุ์กันใหม่นะครับ ปีหนึ่งอาจจะได้ประมาณ สาม รอบนะครับ ลูกก็จะได้ประมาณ สามสิบ กว่าตัวนะครับ นี่นะครับ ก็สวยนะครับ ดูนะครับ เด็กๆเผือกนะครับ สวยมากนะครับ สีชมพูอ่อนๆเลยนะครับ เดี๋ยวโตขึ้นเดี๋ยวก็จะสวยกว่านี้นะครับ เราค่อยขุนกันไปนะครับ ก็มาดูนะครับ คอกอื่นๆก็ท้องนะครับ เราก็เริ่มผสมกันเยอะขึ้นแล้วนะครับ ส่วนแม่ตัวนี้นะครับ ก็อาจจะดูดุหน่อยนะครับ เพราะว่าเลือดป่าสูงนะครับ ดูจากขนบริเวณตรงข้างหลังนะครับ ขนตั้งนะครับ เนี่ยครับ หมูป่าที่มีเลือดสูงนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ไม่ป่าร้อยนะครับ แค่มีเลือดสูงเฉยๆนะครับ อาจจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของหมูป่านะครับ นี่พวกนี้ก็ท้องหมดแล้ว นี่นะครับ ตัวไฮไลท์อยู่ตัวนี้นะครับ พ่อพันธุ์นะครับ ที่มีหน้าสีขาวนะครับ ผมก็ยังงงว่า เฮ้ย ทำไมลูกหมูผมออกมามีหน้าสีขาวนะครับ นี่นะครับ จากพ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับ หน้าสีขาวนะครับ สวยนะครับ ออกมาลูกสวยนะครับ ตัวยาวนะครับ โตเร็วนะครับ ก็ใครที่สนใจเลี้ยงนะครับ ผมว่าช่วงนี้ว่างจากการทำงานก็ลองเลี้ยงดูนะครับ ก็คุ้มที่จะลงทุนนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะพามาเยี่ยมชมลูกหมูที่คลอดใหม่เฉยๆนะครับ ก็ยังไงก็สำหรับช่วงนี้โควิดนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพร่างกายนะครับ ดีๆนะครับ ก็ผมก็เป็นบุคลากรทางการแพทย์คนหนึ่งนะครับ ก็อยากฝากพี่น้องว่า เอ่อให้ดูแลร่างรักษาร่างกายดีๆนะครับ ก็เราจะผ่านโควิดนี้ไปด้วยกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็พอแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้กำลังใจนะครับ ในการทำคลิปคลิปต่อๆไปนะครับ หรือว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับสำหรับการเลี้ยงหมูป่านะครับ พี่ๆคนไหนนะครับ มีข้อมูลนะครับ ที่จะมาแลกเปลี่ยนก็สามารถแลกเปลี่ยนได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ